สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้วันพุธที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการส่องเศรษฐกิจนะครับ กระจายเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย คลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สำหรับวันพุธนี้ดำเนินรายการโดยคุณดวงพรอุดมทิพย์ผู้สื่อข่าวสายกระทรวงการคลัง และผมนายยศศิริ มิตรไพบูลย์ครับคุณดวงพรอยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณดวงพรครับ
สวัสดีค่ะคุณยศศิริค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
ครับ เออ
นะคะ วันนี้วันที่สิบห้าใช่ไหมคะ
สิบห้าครับ
ก็เป็นวันหยุดวันสุดท้ายของสงกรานต์นะคะ เพราะว่าครม.เนี่ยเขาให้หยุดถึง จนถึงวันที่สิบห้าในวันสุดท้ายนะคะ วันที่สิบหกก็กลับมาทำงานตามปกตินะคะคุณผู้ฟัง
อืม อืม ก็เอ่อยังเป็นวันหยุดอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ยังเป็นเทปอยู่นะฮะ เพราะว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปิดทำการนะครับ ก็
ค่ะ
เอ่อ ยังไงก็ตามเนี่ย
เราทำงานตามตลาดเปิด
อืม เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นะฮะ พูดวันนี้พูดต่อนะ เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่องพระอาทิตย์จะหมดอายุนะ สิ้นอายุแล้วขยายตัวออกมาโลกจะอยู่ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย คือก่อนที่ผมจะไปอ่านเรื่องต่างๆในเรื่องนี้นะฮะ ไปค้นคว้าเรื่องนี้ก็คิดว่าสงสัยว่านายอีลอน มัสก์เนี่ยนะฮะ อาจจะไปอ่านเรื่องแบบที่ผมอ่านเนี่ย ก็คือบอกว่าโลกมนุษย์เนี่ย เอ่อ จะอยู่ไม่ได้นะฮะ เอ่อ ปรากฏว่าพอไปค้นคว้าจริงๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่จริงนะ นายอีลอน มัสก์เนี่ย เอ่อ มีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องนี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดมานานแล้วนะฮะ เอ่อ นายอีลอน มัสก์เนี่ย เอ่อ ผม เอ่อ พบนะว่าเจอแล้วว่าวันที่ เจ็ด มกราคมนะฮะ เขาประกาศว่านายอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ รวยที่สุดในโลกนะฮะ มีตัวเลขแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูตัวเลขแป๊บหนึ่ง ข้อมูลมันเยอะมากนะ สาเหตุ สาเหตุที่ข้อมูลเยอะมากนี่ทำให้หายากนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า เอ่อ อย่างที่บอกนะฮะ วันที่จัน วันจันทร์ที่ เจ็ด มกราคมเนี่ย เขาแถลงมา เขามี เอ่อ หลายอันนะครับ รวมทั้งของ Bloomberg ด้วยนะครับ เขาบอกว่านายอีลอน มัสก์เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีในวัย สี่สิบเก้า ปี มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐในปีที่ผ่านมานะครับ หรือนะครับ ถ้าคำนวณ <laughs> นี่ก็ไปหารเอา เขาบอกว่าสามารถทำเงินได้เกือบจะ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐทุกๆ สอง วันในปีที่ผ่านมานะฮะ ความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของนายอีลอน มัสก์เนี่ยมาจากการถือหุ้นบริษัท เทสลา อยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และบริษัท SpaceX นะครับ ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าก็เพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับ เขาบอกว่า SpaceX เนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐในปีที่ผ่านมานะฮะ อืม คือ เอ่อ ในอีลอน มัสก์เนี่ย <coughs> ถอยไปนิดนึงนะฮะเขาเหมือนกับจริงๆเริ่มต้นจากบริษัท PayPal นะสมัยก่อนเนี่ยนะเวลาซื้อเอ่อของนะครับบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะเราก็ใช้ไอ้บัตรเครดิตเวลาเราส่งเบอร์บัตรเครดิตไปมันมีเบอร์ใช่ไหมเอ่อก็มีแนวโน้มที่จะถูกโกงได้เอาเบอร์ไปทำสารพัดนะไปโกงสารพัดนะก็เลยมีบริษัท
ค่ะ
PayPal ขึ้นมาซึ่ง PayPal เนี่ยก็เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือแล้วก็เก็บเก็บเบอร์บัตรเครดิตของเราเอาไว้แล้วเวลาเราสั่งอะไรไปแล้วก็เราก็ส่งผ่านแล้วก็ใช้ PayPal เป็นคนจ่าย PayPal ก็มาหักบัตรเครดิตเราอีกทีหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องบอกเบอร์บัตรเครดิตไปให้กับร้านค้าที่เราซื้อซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ นะฮะ แล้ว PayPal เนี่ยก็เก็บ เก็บแบบว่าค่าธรรมเนียม นะฮะก็พอสมควรแหละนะฮะผมเพิ่งซื้อของไปราคา แปดพัน แปดพันสองร้อย บาทนะเสียค่าธรรมเนียมให้ PayPal ไปสองร้อยสี่สิบกว่าบาทนะก็ก็อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรเนอะมันเป็น เหมือนกับเป็นโปรแกรมนะที่เป็นตัวกลางทำนองกับเหมือนกับ Visa Mastercard เนี่ยนะครับแต่ว่าเขาเก็บเบอร์บัตรเครดิตลงไว้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนะฮะเขาก็เป็นเหมือนกับเป็นตัวกลางเหมือนกันเนี่ยเวลาเราส่งเงินไปนะ PayPal ก็มีความน่าเชื่อถือก็ไปบอกร้านค้าบอกว่านี่เขามีคนนี้เนี่ยเขาส่งเงินมันจะให้ยูนะยูส่งเวลาคุณส่งสินค้าไป PayPal ถึงจะปล่อยเงินไปมันก็มีสองขยักนะก็จะดีกว่า credit card หน่อยนึงแต่ว่าก็เก็บค่าธรรมเนียมผมคิดว่าประมาณสักเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์แหละ นะฮะเสร็จแล้วนายอีลอน มัสก์เนี่ยในที่สุดแล้วก็ขายบริษัท PayPal ไปรู้สึกจะขายให้ อเมซอน ดอท คอม นะก็ได้เงินมาเยอะเป็นพันล้านเหรียญนะนะฮะแล้วก็ไปเริ่มต้นนะครับด้วยการทำ บริษัทต่างๆของเขานะฮะไป เริ่มต้นด้วยทำบริษัท Tesla นี่แหละแล้วก็ ทำบริษัทที่ทำแผงโซลาร์เซลล์ติดบนหลังคาบ้านนะครับคือคือเขาไปในแนวโน้มของพลังงานสะอาดหมดเลยนะ Tesla ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับแล้วก็ไอ้ แผงโซลาร์เซลล์นี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับแต่อีกอันหนึ่งก็คือ SpaceX SpaceX เนี่ยในอีลอน มัสก์เนี่ยเขาบอกว่าไปเดินอยู่รัสเซียเนาะแล้วไปพยายามซื้อจรวด
ค่ะ
<laughs> พยายามไปซื้อจรวดมือสองรัสเซียเขาบอกไปเดินอยู่นานเลย
อืม
คือแปลกนะคนเดินไปรัสเซียไปช้อปปิ้งซื้อจรวดเนี่ยผมคิดว่าคงมีไม่กี่คนหรอกนะฮะเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าถูกเรียกราคาแพงมากเลยบอกกลับมาทำเองดีกว่านะครับก็ทำจรวด นะฮะ บริษัทบริษัทเทสเอ่อบริษัท SpaceX นี่ก็มาทำจรวดเองนะฮะก็ตอนแรกก็ล้มเหลวอุตลุดนะ พยายามพยายามจะยิงจรวดขึ้นไปนะครับแล้วก็ระเบิดมั่งอะไรมั่ง
ค่ะ
<laughs> ไม่สำเร็จแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะคือระบบสังคมอันนี้พูดถึงระบบสังคมในสหรัฐนะคุณดวงพร คือ
ค่ะ
รัฐบาลอเมริกันสนับสนุนเยอะมากรวมทั้ง NASA เองก็สนับสนุนคือเขาต้องการให้เอกชนเนี่ยเข้ามาอยู่ในโครงการที่เรียกว่า Aerospace หรือโครงการที่ออกไป สำรวจอวกาศนะฮะคือคือลองนึกภาพนะระบบราชการไม่ว่าจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนเนี่ยมันก็ยังสู้เอกชนไม่ได้นะซึ่งเอกชนเองเนี่ยเขา operate ต่างออกไปจากระบบราชการนะคือมันมีกำไรอ่ะมีผลกำไรมันก็มีประสิทธิภาพใช่ไหมแล้ว <coughs> มันก็ ยังไงระบบเอกชนเนี่ยยังดูอย่างบริษัท Apple เนี่ย นะ Apple เป็นบริษัทนวัตกรรมสูงมากแต่ว่า คิดค้นเองมันก็ช้านะ แล้วในกรณีของบริษัท Apple เนี่ยมีเงินเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากคิดค้นเองแล้วเนี่ยเวลาเขามีอะไรที่เขาอยากได้และใครทำดีที่สุดในโลกเขาไปซื้อบริษัทนั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การทำแบบนั้นมันเร็วกว่าไงคือคือนอกจากคิดค้นนวัตกรรมของตัวเองแล้วเนี่ยเวลามีนวัตกรรมใหม่ๆที่มันดีเนี่ยแล้วแล้วคุณมีตังค์เยอะขนาด Apple เงี้ยคุณก็ไปซื้อเขาทั้งบริษัทเลยแล้วคุณก็ได้นวัตกรรมนั้นมาแล้วก็เป็นของคุณเองมันก็ผูกขาดทำนองหนึ่งอันนี้ผมทราบเนื่องจาก สังเกตดูนะฮะ <coughs> อุปกรณ์ Apple เนี่ยมันจะมีรู <laughs> เล็กๆนะฮะแล้วก็เวลาอย่างเช่นกล้องเนี่ยบน
ค่ะ
i อ่า iMac นะฮะหรือ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะของ Apple หรือแม้กระทั่งบนบน Mac MacBook นะหรือ MacBook Air เนี่ย มันมีกล้องที่เรามองไม่เห็น นะฮะแล้วเวลากล้องมันมันไม่ใช่กล้องที่มองมันเป็นช่องเล็กๆอ่ะแล้วเวลาเราใช้กล้องเนี่ยช่องนี้มันจะสว่างขึ้นเป็นสีเขียว ไอ้จุดสีเขียวเนี่ยที่เขาจุดแล้วก็เป็นเป็นใส่ไฟเอาไว้เนี่ยมันใช้เลเซอร์เจาะ ซึ่งซึ่ง Apple เนี่ยไปซื้อบริษัทเจาะเลเซอร์นี่มาเลย <laughs> เพราะว่าเขามีนวัตกรรมที่ดีกว่ามันเร็วกว่าคุณไปซื้อเขาเลยอันนี้กลับมาเรื่องของอีลอน มัสก์นะฮะ อันนี้อีลอน มัสก์ก็ก็หลักๆนะฮะที่ทำก็คือรถไฟฟ้านะฮะแล้วก็ <coughs> เรื่องแผงเซลล์และก็ SpaceX นะฮะในที่สุดแล้วเนี่ยเขามีความคิดว่าต้องการที่จะ เอาตัว thruster นะหรือจรวดที่ส่งยานอวกาศหรือส่งจรวดอื่นๆเนี่ยขึ้นไปอยู่นอกอวกาศเนี่ยเขาต้องการที่ให้มันกลับมาเพื่อนำมาใช้ได้เป็นครั้งที่สองหรือสาม สี่ ห้า หกอะไรไปนะครับซึ่งก็ทดลองอยู่หลายปีนะครับแล้วก็ ล่อนลงมาแล้วก็ระเบิดหลายหน <coughs> ประมาณปีกว่าที่ผ่านมาเขาก็ประสบความสำเร็จนะสามารถที่จะเอาจรวด thruster เนี่ยส่งขึ้นไปแล้วกลับมาล่อนลงได้ทั้งบนบกและในน้ำนะในช่วงแรกๆนะฮะถ้าเข้าไปตามดูข่าวเขาเนี่ยเขาล่อนลงในน้ำเนี่ยเขาก็เอาเรือใหญ่ๆแล้วเป็นเป็นตะข่ายเป็นแหอย่างเงี้ยแล้วก็ล่อนลงมาคือการคำนวณมันยังไม่ยังไม่มีความชัดเจนนะพอตกลงมาเนี่ยเขาก็เอาเรือนี่วิ่งตามไป แล้วก็ไปรับเอาตะแขตะ เขาเรียกอะไรแหเป็นแหลับนะฮะแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาไปสร้างเป็นแพลตฟอร์มอยู่บนทะเลลอยอยู่บนทะเลแล้วสามารถที่จะให้จรวดเนี่ยกลับลงมานะฮะเสร็จแล้วค่อยๆล่อนลงได้แล้วก็ไม่ระเบิดบางบางครั้งแรกๆก็ระเบิดนะแต่บางตอนหลังๆนี้เริ่มประสบความสำเร็จมากขึ้นหลังๆนี่รู้สึกไม่ระเบิดแล้ว นะฮะทีนี้เนี่ยอะไรที่มันผลักดันที่ทำให้นายอีลอนมัสก์ต้องการทำสิ่งอย่างนี้ นะฮะไอการที่เอา thruster กลับมาใช้เนี่ยหรือเอาท่อนต้นๆของจรวดที่มันส่งจรวดขึ้นไป นะคือคือ ในตอนจรวดขึ้นครั้งแรกเนี่ยมันมันต้องอาศัยแรงขับสูงมากเพราะมันต้องต้านแรงดึงดูดของโลกนะ เสร็จแล้วเนี่ย <coughs> ไอ้จรวดส่วนแรกเนี่ยมันต้องใหญ่ ทีนี้เนี่ยพอมันใหญ่แล้วมันส่งขึ้นไปเนี่ยพอใช้ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาทั้งโลกก่อนหน้า SpaceX เนี่ยคือใช้แล้วทิ้งอ่ะ คือมันพังไปเลยนะฮะทุกส่วนในในในจรวดพังไปเลยคือ มันเป็นท่อนๆเนอะอย่างจรวด ที่ใหญ่ๆที่ส่งยานอวกาศอพอลโลไปดาวดวงจันทร์เนี่ยมันเป็นรู้สึกสามท่อนใหญ่นะฮะ แล้วมันทิ้งหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ทิ้งทั้งสามท่อนเลยคือใช้ไม่ได้
อือฮึ
นะฮะมันมีชื่อด้วยนะชื่อดราก้อนรู้สึกนะฮะยังไงก็ตามเนี่ย <coughs> นายอีลอนมัสก์เนี่ยต้องการให้จรวดที่ขับเนี่ยกลับมาใช้ได้ทุกๆส่วนซึ่งตอนนี้มันเริ่มประสบความสำเร็จแล้วนะฮะสิ่งที่นายอีลอนมัสก์ต้องการเนี่ยก็คือเขาต้องการที่จะไปสร้างอาณานิคมบนดาวอังคาร นะฮะแล้วก็ มีนิตยสาร National Geographic นะฮะไปสัมภาษณ์นายอีลอนมัสก์นะฮะนายอีลอนมัสก์ก็พูดบอกว่า คือคือความล้มเหลวของมนุษย์เนี่ยก็คือการเดินทางไปดวงจันทร์ พอเดินทางไปดวงจันทร์เนี่ยคือมนุษย์เนี่ยออกไปนอกโลกไปถึงดาวดวงอื่นได้ก็คือดวงจันทร์ <coughs> ซึ่งมันก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะแต่พอหลังจากนั้นแล้วจริงๆแล้วมันก็นานมาแล้วนะตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะ นะฮะคุณดวงพรยังไม่เกิดมั้งประมาณปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบกว่าๆนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วง Space Race หรือการต่อสู้ในอวกาศการต่อสู้ในการที่จะออกไปสำรวจอวกาศรัสเซียเนี่ยสามารถที่จะออกไปนอกโลกได้เป็นคนแรกเนาะเอามนุษย์ออกไปเดินเล่นในวงโคจรรอบโลกที่เรียกว่าสปุกนิกอ่ะนะซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของรัสเซียนะฮะส่วนสหรัฐเองเนี่ยก็เลยต้องการจะบีทสิ่งนั้นก็เลยไปดวงจันทร์แล้วก็ลงลงดวงจันทร์สำเร็จนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยคือโครงการแบบนี้มันแพงอ่ะ หลังจากนั้นก็มีเขาเรียกว่า มี superiority หรือ มีความนำหน้าในอวกาศนะฮะสหรัฐก็หยุดไปก็คือส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ความจริงส่งไปส่งไปหลายหลายอันนะอพอลโลมีเยอะนะที่ที่เราเนอะมีหนังด้วยนะอพอลโลสิบสามนะก็ประสบปัญหาเกือบจะตายอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกจะมีอพอลโลอพอลโลอันหนึ่งที่ที่รู้สึกจะสิบห้าหรืออะไรที่ประสบความล้มเหลวอย่างไรก็ตามเนี่ยก็โครงการนี้ก็หยุดไป นะครับซึ่งนายอีลอนมัสก์บอกจริงๆมันควรจะทำต่อไปจนถึงสร้างฐานที่ดวงจันทร์ <coughs> พูดง่ายๆคือทำเป็น colonize ดวงจันทร์ ทีนี้สร้างฐานดวงจันทร์มันดีตรงไหนคุณดวงพร ดวงจันทร์มันเล็กกว่าโลกตั้งเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติไปสร้างฐานที่ดวงจันทร์นะฮะการที่จะ
ค่ะ
ปล่อยยานจรวดหรืออะไรก็ตามจากดวงจันทร์เนี่ยมันง่ายกว่าโลกเพราะแรงดึงดูดมันน้อยกว่ามันใช้พลังงานน้อยกว่าไงอันนั้นอันนั้นเป็นแนวความคิดหนึ่งซึ่งก็มีประเทศตอนนี้ก็แข่งกันนะอย่างเช่นประเทศจีนเนี่ยสามารถที่จะไปลงเขาบอก Dark Side of the Moon คือดวงจันทร์เวลาหมุนรอบโลกเนี่ยมันจะหันข้างเดียวเข้ามาหาโลก นะฮะทีนี้เนี่ย อีกข้างหนึ่งเนี่ยนะฮะจีนสามารถจะไปลงได้แล้วก็มีการถึงพูดถึงว่าจีนเอาต้นมงต้นไม้ไปปลูกบนดวงจันทร์อะไรเงี้ยมันก็เป็นการแข่งขันนะ ไอ้การไปดาวอังคารเองเนี่ยจริงๆมันก็มีรู้สึกสามประเทศแล้วนะนอกจากสหรัฐเนี่ยสหรัฐนี่สามารถ นาซาสามารถส่งยาน เอ่อ Explorer ใช่ไหมลงไปนะเป็น เป็นรถที่ เหมือนรถบังคับวิทยุเงี้ยนะไปวิ่งบนดาวอังคารได้สำเร็จนะไปเก็บก้อนหินก้อนเหินอะไรมานะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยจนถึงแม้กระทั่งประเทศอินเดียนะก็ส่งส่งยานอวกาศไปถึงดวงดาวอังคารได้นะฮะแต่ว่าไม่มียังไม่มีมนุษย์นะครับซึ่งประเทศอินเดียเนี่ยเก่งมากนะประสบความสำเร็จในการส่งยานอวกาศไปถึงดาวอังคารเนี่ยในครั้งแรกนะในความพยายามครั้งแรกใน first try นะฮะ อย่างไรก็ตามกลับมามองดูนะครับในอีลอน มัสก์เนี่ยพูดถึงนะครับโครงการในการที่จะไปสร้างอาณานิคมมนุษย์บนดาวอังคาร ไม่ได้พูดถึงการเอาคนไปคนสองคนนะเพื่อไปแบบเป็นฟีสเหมือนกับการไป ดวงจันทร์นะไปถึงไปปักธงเสร็จเย่เรามาถึงดาวอังคารได้แล้วกลับเป็นมนุษย์คนแรกอะไรเงี้ย นายอีลอน มัสก์เนี่ยพูดถึง การส่งคนไปสร้างอาณานิคมจำนวนหนึ่งล้านคน นะฮะแล้วมีกรอบเวลาด้วยนะฮะบอกว่า จะทำนะฮะในประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยปีข้างหน้านะครับโดยนะฮะ เอ่อเขามองอย่างนี้นะ เออคือคือเขาวางแผนไว้นะว่า เออเขาจะ สร้างจรวดนะที่เป็นยานอวกาศที่จะทำนำมนุษย์ส่งออกไปเนี่ยซึ่งลำหนึ่งในตอนแรกจะมีคนสักหนึ่งร้อยคนเนี่ยหรือต่อไปก็อาจจะเพิ่มเป็นสองร้อยคนในที่สุดอาจจะเป็นสักพันคนอะไรเงี้ยนะครับก็จะเอาจรวดที่เป็น thruster เนี่ยส่งเอายานอวกาศนี้ขึ้นไป อยู่ที่วงโคจรของโลกก่อน นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้จรวดที่เป็น thruster เนี่ยเขาทำสำเร็จแล้วไงก็สามารถกลับมาล่อนลงจอดได้พอกลับมาล่อนล่อนลงจอดเนี่ยก็เติม เชื้อเพลิงเสร็จแล้วก็ส่งยานอื่นขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ยานพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยจะไปโคจรรอบโลกนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ย ไอ้ thruster เนี่ยจะกลับมาขน เชื้อเพลิงซึ่งก็น่าจะเป็นออกซิเจนเหลวแหละนะขึ้นไปเพื่อที่จะไปเติมให้กับยานอวกาศต่างๆเหล่านี้ซึ่งกำลังโคจรอยู่รอบโลกนะฮะเสร็จแล้วเนี่ย ก็ ยานทั้งหมดเนี่ยจะ ไปพร้อมๆกัน นะฮะซึ่งพอออกไปพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะขณะที่ยานกำลังเดินทางไปดาวอังคารเนี่ยนะฮะก็จะกางแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมาเพื่อที่จะใช้พลังงานของแสงอาทิตย์เพื่อที่จะเก็บรักษาไอ้ เชื้อเพลิงนี้เอาไว้ในการล่อนลงจอดบนดาวอังคาร นะฮะทีนี้ ในขั้นแรกๆเนี่ยเออในในช่วงของการโคจรรอบโลกเนี่ยเขาโคจรเพื่อที่จะรอให้ เขาเรียกอะไร position หรือ alignment น่ะคือการที่ดาวอังคารกับโลกเนี่ยจะมันอยู่ใกล้กันมากที่สุดซึ่งมันจะเกิดขึ้นทุกๆยี่สิบหกเดือนพอถึงเวลานั้นก็คือกลับไปสะสมสะสมสะสมไอ้ยานที่จะอยู่ใน วงโคจรรอบโลกเนี่ยเสร็จแล้วก็ออกไปพร้อมๆกันในช่วงจังหวะเวลาที่ ดาวอังคารอยู่ใกล้โลกมากที่สุดนะฮะพอลงไปบนดาวอังคารปั๊บเนี่ยนะฮะอย่างที่ทราบเนี่ยตอนนี้เรารู้แล้วว่าดาวอังคารในใต้พื้นผิวมันมีน้ำนะฮะข้างบนมันมันเป็น มีความเย็นมันแข็งหมดนะฮะเขาก็บอกว่าคนที่ไปชุดแรกๆเนี่ยจะต้องเป็น explorer เป็นนักสำรวจนะฮะแล้วก็เขาถามว่าคุณคุณยอมตายได้หรือไม่ถ้าคุณยอมตายได้คุณก็ qualify คุณก็มี มีคุณสมบัติที่จะไปรอบแรกๆนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ย เขาคิดไว้ละเอียดมากนะ เอ่อก็คือไปถึงก็ต้องไปขุดไอ้น้ำที่อยู่ข้างใต้ซึ่งเป็นน้ำแข็งเอาขึ้นมาทีนี้น้ำแข็งน้ำมันคือออกซิเจนใช่ไหมกับไฮโดรเจนไอ้ออกซิเจนเนี่ยมันคือเชื้อเพลิงไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องไปสร้างไอ้เป็น คลังเชื้อเพลิงหรือเป็น fuel depot เนี่ยขึ้นที่ดาวอังคารเพื่อที่จะ สามารถที่จะ สะสมเชื้อเพลิงซึ่งเขาบอกว่ามนุษย์ที่จะเดินทางไปอยู่ในอาณานิคมบนดาวอังคารเนี่ยควรที่จะมีทางเลือกที่สามารถจะกลับมาโลกได้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ one way trip ก็คือสามารถที่จะไปไปมามาได้ นายอีลอน มัสก์นะฮะพูดคำหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากนะครับกับในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ นิตยสาร National Geographic นะเขามีช่องนะชื่อ Mars Channel เลยของ National Geographic เนี่ย พลสัมภาษณ์ชื่อนายรอนโฮเวนนะ นายอีลอน มัสก์พูดนะครับบอกว่า อนาคตมนุษยชาตินะโดยพื้นฐานแล้วมันจะมีทางเลือกสองทางแนวทางที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นสปีชีส์คือคือเป็น เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดาวเคราะห์หลายๆดวงเป็น interplanetary นะฮะเป็นอารยธรรมที่สามารถจะเดินทางในอวกาศได้ หรือนะอีกทางหนึ่งก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่ อยู่บนดาวเพียงดวงเดียว จนกระทั่งในที่สุดแล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์การสูญพันธุ์เกิดขึ้น นะฮะอันนี้เนี่ยก็คือคิดว่าเราก็ทราบนะฮะว่าในที่สุดแล้วพระอาทิตย์เนี่ยจะหมดอายุพูดถึง สามพันห้าร้อย ล้านปีนะครับแต่ว่าหมดอายุ สามพันห้าร้อย ล้านปีนี้คือเป็นฝุ่นนะฮะทีนี้ เอาพูดง่ายๆนะ
จะหมดอายุได้ยังไงพระอาทิตย์
คือคือ
เริ่มงงแล้ว
คือผมผมพูดตั้งแต่วันวันจันทร์วันอังคารนะคือพระอาทิตย์เนี่ย
จ้ะ
มันมี เดี๋ยวคุณต้องไปฟังเองดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปพูดต่อนะคือพระอาทิตย์มันจะมีกระบวนการของมันหดตัวอะไรต่ออะไรเงี้ยแล้วมันก็จะระเบิดนะยังไงก็ตามเนี่ย สามพันห้าร้อย ล้านปีมันอีกนานน่ะนะฮะอ่าแต่ว่าก็พูดไปเมื่อวันวันอังคารนะว่าแม้กระทั่งมี solar flare นิดนึงมันยังกระทบโลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรอถึง สามพันห้าร้อย ล้านปีเราไม่รู้ด้วยว่าเมื่อไหร่อ่ะคุณดวงพรหมายถึงว่าสมมุติว่าอาทิตย์มันขยายตัวหรือมันร้อนมากขึ้นเอาแค่แค่ว่าสภาวะโลกร้อนเนี่ยโลกก็ปั่นป่วนแล้วใช่ไหมฮะหรือโลกมันเอียงอยู่เนี่ยถ้าเผื่อมันกลับมาตรงหรือว่าเอียงมากขึ้นเนี่ยมันก็ปั่นป่วนเหมือนกันคือขั้วโลกน้ำแข็งมันคงละลายน้ำท่วมโลกอะไรเงี้ยนะฮะยังไงก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องให้ดวงอาทิตย์เนี่ยขยายเป็นเนบูล่ามาจนถึงโลก นะฮะแต่ว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยผมคิดว่ามันร้อนขึ้นนิดหน่อยเนี่ย เราก็แย่แล้วทุกวันนี้ global warming เนี่ยมันเพิ่มขึ้นปีหนึ่งหนึ่งองศาสององศาหรืออะไรเงี้ย มันมันโลกมันก็ปั่นป่วนแล้ว ถ้าดวงอาทิตย์มีเกิดการขยายตัวเนี่ยมันจะร้อนขึ้นเร็วมาก แล้วกระบวนการนะในขั้นตอนสุดท้ายของการเสื่อมอายุของดวงอาทิตย์เนี่ยนะที่คอมันเนี่ยมันมีการเผานะแล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
ฮีเลียมมันจะกลายเป็นคาร์บอนน่ะที่จุดนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นในระยะเวลาเพียงไม่กี่นาทีอันนี้เป็นศาสตราจารย์ของคนหนึ่งนะที่มหาลัย Northwestern เขาเขียนไว้ซึ่งผมแปลไว้เดี๋ยวลองไปอ่านดูแล้วกันอย่างไรก็ตามเนี่ย มันเป็นแนวความคิดของนายทรัมป์ในในอีลอน มัสก์เนี่ยว่า มีทางเลือกสองทางอ่ะคุณจะอยู่บนดาวดวงเดียวแล้วสูญพันธุ์ หรือคุณจะเป็นสปีชีส์ที่เดินทางในอวกาศและอยู่ในดาวหลายๆดวงซึ่งนายอีลอน มัสก์บอกว่าสำหรับเขาเนี่ยเขาเลือกทางแรก นะฮะต้องเป็นอารยธรรมที่สามารถเดินทางในอวกาศได้ นะฮะซึ่งซึ่งทั้งหมดที่เราพูดมานั้นน่ะก็คือว่า โดยสรุปนะกลับไปนะคือ มนุษย์หรือสปีชีส์ของมนุษย์เนี่ยเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ย อาศัยอยู่บนโลกซึ่งซึ่งอย่างที่เราพูดเมื่อกี้เนี่ยมันหมุนไปด้วยความเร็วเร็วกว่าเสียง นะแล้วก็หมุนไปรอบดวงอาทิตย์ที่เร็วกว่าเสียงสิบแปดเท่าดวงอาทิตย์ก็หมุน
เรื่องของจักรวาล
หมุนไปรอบเอ่อกาแล็กซี่ด้วยความเร็วห้าร้อยแปดสิบกว่าเท่าของเสียงแล้วก็จะไปชนกับแอนโดรเมดาในระยะเวลาอีกประมาณ สี่พัน ปี สี่พัน ล้านปี นะฮะในขณะเดียวกันระยะเวลาประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านปีเนี่ยดวงอาทิตย์ก็จะเสื่อมแต่ก่อนจะเสื่อมเนี่ยมันมีพฤติกรรมเยอะแยะเลยนะมันจะ เปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงแล้วมันจะหดตัวเป็นดาวแคระสีขาวแล้วมันในที่สุดมันจะเผาไหม้ แกนของตัวเองแล้วมันก็จะ สลัดผิวออกมาไอ้ช่วงสลัดผิวออกมามันก็จะเป็นแก๊สคลุมไปหมดแล้วมันจะเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเนบูลาหรือเป็น กลุ่มแก๊สที่อยู่ในอวกาศนะฮะและไอ้กลุ่มแก๊สเนี่ยแหละผมว่าที่เขาพูดถึงการขยายตัวของดวงอาทิตย์เนี่ยพอเวลามันมันถึงโลกแล้วมันจะเผาไหม้ทุกอย่างในโลกที่จุดนั้นเนี่ยที่จุดนั้นแน่นอนที่สุดเนี่ยทุกสิ่งที่มีชีวิตตายหมดนะฮะแต่ว่า แต่ว่าผมคิดว่าไม่ต้องถึงจุดนั้นหรอก แค่มันร้อนขึ้นนิดหน่อยหมายถึงดวงอาทิตย์ร้อนขึ้นนิดหน่อยเราก็ลำบากแล้วอะนะฮะเอ่อทีนี้เนี่ยสิ่งที่นายมัสคิด นายอีลอนมัสคิดเนี่ยก็คือ มนุษย์เนี่ยจะต้องเป็นสปีชีส์ที่ต้องเดินทางในอวกาศได้แล้วเขาต้องการไป colonize คือไปตั้งอาณานิคมอยู่ที่ดาวอังคารแล้วจะ move คนไปหนึ่งล้านคน นะฮะเอ่อทีนี้เนี่ย เอ่อเขามีกรอบเวลาด้วยประมาณสี่สิบ สี่สิบปีข้างหน้าคือไม่นานเท่าไหร่แล้วมีการคิดถึงรายละเอียดเยอะแยะไปหมดจะมีการสร้างจรวดขนาดใหญ่นะฮะเอ่อมี มีการพูดถึงเครื่องยนต์ ชื่อ Raptor สี่สิบสองนะฮะ Engine นะครับที่สามารถเร่งความเร็วได้ถึง ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ไมล์ต่อชั่วโมงนี่เร็วกว่าเสียงตั้งหลายเท่านะฮะ แล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดขึ้นเนี่ยก็คือว่า มีสองเรื่องที่น่าสนใจนะเรื่องที่หนึ่งก็คือนายอีลอน มัสก์เนี่ยน่าจะเป็นมนุษย์ ที่ เป็นคนคิดค้นวัตนวัตกรรม นะฮะที่สำคัญของโลกไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใน ในบิลเกตนะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งชื่ออะไรที่คิดเรื่อง Apple นะเนาะที่ตายไปแล้วอะ <laughs> เอ่อ Jobs นะ Steve Jobs นะ Steve Jobs เนี่ย ปฏิวัติโลกนะทำให้ทุกวันนี้เรามีสังคมออนไลน์ได้เพราะว่าเรามีคอมพิวเตอร์ส่วนตัว นะครับแล้วก็มีคนหนึ่งนะที่ที่เซิร์นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นคนคิดเรื่องอินเทอร์เน็ต นะครับส่วน นายบิลเกตเนี่ยทำให้ จริงๆเขานายบิลเกตเนี่ยเป็นคนทำให้ พี ซี หรือ Personal Computer เนี่ยแพร่หลายนะในสตีฟ จ็อบส์เนี่ยคิดเรื่อง PayPal ซึ่งโอเคทำให้การค้าบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยแพร่หลายนะสิ่งต่อมาก็คือคิดเรื่องรถไฟฟ้านะครับแล้วก็จริงๆนะเรื่อง Hyperloop นะฮะหรือการเดินทางในท่อเนี่ยที่ใช้ระบบแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นความคิดของนายมัสนะแต่เขาบอกเขาไม่มีเวลาทำเขาคิดแล้วเขาบอกให้คนอื่นทำแล้วก็มีคนอื่นเอาไปทำจนสำเร็จแล้วก็มีนะมีการทำทดสอบแล้วนะแล้วก็เรื่องที่สำคัญนะครับคือเรื่อง SpaceX เนี่ย นายอีลอน มัสเนี่ยเหมือนกับนะมี ความทะเยอทะยานใฝ่ฝันที่จะเดินทางไป ในอวกาศโดยเฉพาะยิ่งไปดาวอังคารเนี่ยตัวเขาเองคงจะไปด้วยนะครับตอนนี้อายุสี่สิบเก้าปีนะครับเขาพูดถึงอีกสี่สิบปีข้างหน้าถ้าสี่สิบปีข้างหน้าเขาอายุประมาณแปดสิบเก้าปีแต่ว่าในจุดนั้นเนี่ยพูดว่ามีคนล้านคนไปอยู่ที่ดาวอังคารแล้ว นะฮะทีนี้เนี่ยประเด็นที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะย้ำนะก็คือ เอ่อที่พูดถึงในช่วงเมื่อวานนี้นะฮะว่ามี ผมไปคุยกับเพื่อนที่เป็นรุ่นพี่ที่อยู่กระทรวงต่างประเทศแล้วก็เสียไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอเมริกากำลังจะพังทางด้านเศรษฐกิจเพราะว่ามี dual deficit คือมีการขาดดุลงบประมาณการขาดดุลการค้ามหาศาล นะฮะเงินดอลลาร์จะพังอะไรเงี้ยซึ่งซึ่ง <coughs> ผมเองอ่ะไม่คิดว่าพังอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเผื่อมองนะฮะไอ้การมองของ มนุษย์อย่างเช่นนายอีลอน มัสก์เนี่ย นะฮะไอ้สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันกลายเป็นสิ่งเล็กไป นะฮะเพราะว่าเขาไปมองเรื่องอวกาศเรื่องอะไรเงี้ยนะครับแต่นะฮะแต่ที่สำคัญที่สุดนะฮะผมคิดว่าระบบสังคมเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะระบบสังคมอเมริกันเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะบริษัท SpaceX เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นเอกชนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล คือคือโครงการในการส่งดาวเทียมขึ้นไปแรกๆเนี่ยรัฐบาลไปจ้างเขาทำนะแล้วให้เงินเยอะมากเขาถึงได้มีเงินทุนอย่างไรก็ตามเนี่ยระบบสังคมแบบนั้นเนี่ยมันเปิดกว้างให้มีนวัตกรรมซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะฮะ ในความอยู่รอดของสังคมหมดเวลาในช่วงเบรกแรกนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เบรกสองเรามาคุยกับคุณดวงพรเรื่องอื่นๆสักครู่ครับ
ค่ะ